เช้านี้ที่หมอชิด
งดเหล้าเข้าพรรษาเพื่ออนาคตครอบครัว เลิกเหล้าโทร 1413
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีที่
เวลาวันแม่ฉันจะไปนั่งอยู่ในเก้าอี้ก็ลูกเขาก็กราบไหว้ก็คิดถึงอิงเนาะลูก
ใจ รักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น
สวัสดี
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 ครับกลับ
ค่ะ
ค่ะ
มาเจอกับเรา 3 คนนะครับในเช้านี้ที่หมอชิดครับวันนี้ 12 สิงหาคม 2568 นะครับเจอกันกับผมเกณฑ์สิทธิ์ครับ
ดิฉันปอยพนุรัตน์ค่ะ
ดิฉันบีกำมลาศค่ะ และล่ามภาษามือของเราวันนี้คุณดาดาศักดาค่ะ
ไม่บ่อยนะครับที่เราจะเปิดรายการด้วย
ค่ะ
MV ที่อบอุ่นแบบนี้นะครับในโอกาสของวันแม่แห่งชาติแล้วก็เป็นโอกาสที่คุณแม่กับคุณลูกจะได้อยู่ร่วมกันด้วยในช่วงของวันหยุดยาว
ค่ะ น้ำตาคลอแต่ต้นรายการเลยอะ
ใช่ดิฉัน ก็ฮึบแต่เช้าเลยนะคะ รื้นคือมีความสุขแล้วก็อิ่มเอมกับความรัก